ว้าว อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ คือเมื่อกี้ต้องรีบกินเพราะว่าอะไรวะ เรารู้ว่ามีคนเตรียมจะแย่ง
ใช่ไหม
นะ
กายจะรีบไปไหน
เฮ้อ
แป้งก็อร่อยดีมาก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนคิทเช่นค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ ที่ห้องอาหารนี่เลยค่ะ ซุยเซียน อ่านออกไหมภาษาจีนแม่แอนอ่านไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรทานบ้าง แต่บอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งบุฟเฟ่และ à la carte ตามมาค่ะ เรามองเห็นข้างหลังลิฟต์ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของบุฟเฟ่นะคะ ซึ่งขอแอบพาไปดูก่อนดีกว่า บุฟเฟ่ที่นี่เนี่ยจะมีทั้งเป็ดปักกิ่ง หมูหัน หมูกรอบ ซึ่งจะแล่โชว์แบบ แล้วก็ม้วนเป็นคำๆให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ดูนี่นะคะ ก็เรียกว่าทานสะดวกและที่สำคัญไม่อั้นด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นหมูกรอบนะคะ กุ้งห่อครีมสลัดทอดนะ แมงกะพรุนน้ำมันงาไก่แช่เหล้าอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้คือแค่ดูเป็นน้ำจิ้มแต่จะบอกก่อนว่าวันนี้เราไม่ได้มาทาน all you can eat หรือบุฟเฟ่ต์นะคะ เราทานเป็นแบบ à la carte เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ แม่แอนแอบบอกราคาโปรโมชั่นก่อนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือราคาบุฟเฟ่ต์จะอยู่ที่ 899 บาทเน็ตนะคะ รวมทั้งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าทานกันแบบไม่ต้องคิดค่ะ เพราะว่ามีเป็ดปักกิ่งมีหมูหันด้วยนะ ในส่วนของ à la carte เนี่ยก็จะอยู่ที่มีโปรโมชั่นอยู่ที่ลด 20% เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ à la carte ที่เราสั่งกันดีกว่าค่ะว้าว อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นส่วนของเมนูที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ
ยังไม่หมดนะฮะติ่มซำกำลังจะลงอีก
ให้ลงทีเดียวเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวทาน
แล้ว
เป็ดปักกิ่งขึ้นเลยขึ้นเลย
กรรเชียงปูซอสไข่เค็มค่ะ
ค่ะ
ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอด
กินหมดเหรอ
ซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปาหมูแดงนะคะ
โอ้โห อาหารเต็มโต๊ะจะชิมอะไรก่อนดีล่ะคะแอนค่ะ
เป็ดปักกิ่งเลยได้ไหมคะ
เอาเป็ดปักกิ่งได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้อ่ะน้องเกสจะชิมเลยนะคะเป็ด
นี่
แป้งมาก่อนเลยค่ะ
ปักกิ่ง
นี่นะคะ หนังกรอบมากเลยค่ะ คือเมื่อกี้ต้องรีบกินเพราะว่าอะไรวะ เรารู้ว่ามีคนเตรียมจะแย่ง <laughs> ก็แย่งเราไม่ทัน คือถือว่าโอเคเลยค่ะ อร่อยอร่อย หนังนี่แบบกรอบเกลียวมากนะคะ
โอ้อร่อยไหมเบบี้เคน
10 นิ้วประนม เป็ดปักกิ่งที่เราห่อพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากเลยคือหนังกรอบมากนะ แล้วก็แทบไม่มีมันปนเลยค่ะ
ดูหน้าป๊าป๊า
อะไรอะไรใครมาใครมา
ดูหน้า
กายจะรีบไปไหน
ไปห่อเองด้วยนะ
อร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยมากเลย ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหมูอบนะคะ เป็นเนื้อสันนะป๊าป๊าชิ้นมันใหญ่มากเลย คือเท่าที่ดูคือซอสเขาจะเป็นซอสน้ำแดงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ดู
หมูสันใช่ไหมอันนี้
เนื้อมันถ้าจะนุ่มเนาะ
อืม อร่อยหมูไม่เหนียวเลยแล้วก็ รสชาติดีมากอืม
รสชาติดีเลยใช่ไหมคะ ในส่วนของจานนี้นะคะ เป็นปลากระพงราดซอสพริก แต่เป็นทำเป็น3รสนะคะ เพราะฉะนั้นรสชาติเขาก็จะไม่เผ็ดมากนะคะ เด็กๆทานได้ สำหรับเมนูที่เมื่อกี้ป๊าป๊ากินเนาะ เป็นเนื้อหมู อันนี้เป็นเนื้อวัวก็มีนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ อยากทานก็ได้เลยเนาะ ในส่วนอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นบะหมี่อบยอดซุปนะคะ แล้วดูกุ้งสิ เขากุ้งเป็นกุ้งทะเลนะ กุ้งขาวตัวใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่จริงเดี๋ยวป้าชิมบะหมี่ฮะ
ค่ะ ยอดซุปแปลว่ามันต้องยอดคน
มันมีจืดไปนิดนึงนะ
จุดนิดนึงแต่ประมาณว่าเนี่ยมันน่
ต้องกินกับกุ้งเนาะกุ้งน่าจะปรุงรสมา
าจะมีดีที่กุ้ง เพราะกุ้งแบบตัวใหญ่มากจริงๆดู
อืม
ตัวใหญ่มาก
ของหนูใช่ไหมคะขอบคุณที่แกะให้ค่ะ
อะไรคะ
<laughs>
นู่นอยู่นู่น
อ่ะแบ่งกันดิแบ่งกันอ่ะ อ่ะแบ่ง
ชิมแล้วบอกให้ด้วย
อ่า
ฮะ ฮะ
กุ้งเด้งมากค่ะสดด้วยอร่อยมากมามามาชิมแล้วนี่มามาว้าวอะ
กุ้งเด้งมากจริง
ตักให้หน่อยได้ตัวหนึง
ได้ได้
คือ ชามนี้นี่คือมีดีที่กุ้งเลย ส่วนจานนี้นะคะ เป็นกุ้งทอดราดครีมสลัดอะไรประมาณนี้น่ากินนะคะ อย่างเมนูอื่นๆนะคะ พวกติ่มซำเขาก็ทำได้น่ากินเลยนะคะอันนี้แนะนำเลยอันนี้ ผู้จัดการร้านแนะนำมาเป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอดนะคะนี่ นะแล้วอันนี้แม่แอนสั่งเองน่ากินมาก เพราะว่ามันคือกันเชียงปูราดซอสไข่เค็ม คือถ้าใครรู้ เราเป็นคนบ้าซอสไข่เค็ม เห็นอะไรขึ้นไข่เค็มไข่เค็มเราจะต้องสั่งมากินเพราะฉะนั้น
เพราะเป็นคนเค็มค่ะ
ไม่ใช่
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชิมอันนี้
<laughs>
ใช่ค่ะเช้าเช้ามามาไม่ชอบอาบน้ำ
แล้วกัน เฮ้ย
นั่นไงเอ้ยยังไงเนี่ย
ใช่
มั่วแล้วมั่วแล้ว เอาความจริงมาพูดได้ไง
อ่ะ
คือชิ้นเขาค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็คือเป็นเนื้อกันเชียงปูแบบเต็มเต็มคำเลย ใช้ได้นะคะ คือรสชาติเขาจะไข่เค็มเด่นๆนะคะ
อืม อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไร
ดีมาก อันนี้ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอดค่ะ
อืม เอาไปชิมฮะ
อันนี้เขาแนะนำมาเลยนะ เด็กๆน่าจะชอบด้วยเพราะว่าเป็นของทอดอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม เนื้อกุ้งใหญ่มาก
เป็นไง อยากให้ป๊าป๊าชิมพวกขนมจีบให้ดูหน่อยนะคะ
อืม ที่นี่นะจริงๆเขามีชื่อเสียงเรื่องติ่มซำเขาจะมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำด้วยอย่างที่บอกนะฮะแต่ที่เรามานี่เรามาแบบกินอาราคาแล้วก็สั่งมาลองชิมด้วย
มาม่าเห็นในเปลือกทะลุไปคือกุ้งมันเป็นตัวๆเลยป๊าป๊า
ฮะเก๋า กุ้งใหญ่มากรสชาติดีครับแป้งก็อร่อย ดีมากต้องบอกอร่อย โอ้ อิ่ม
อิ่มจังเลยค่ะถ้าใครนะคะอยากมาทานอาหารจีนอร่อยๆนะคะ ก็มาได้ที่โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ ทานได้ทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ à la carte เลยในส่วนของ à la carte นะคะ เรามีโปรโมชั่นลด 20% ด้วยแต่ว่า
ใครที่ดูคลิปอยู่นะคะแจ้งเลย
ต้องจองล่วงหน้านะคะ ผ่านไลน์แอดเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ละกันค่ะ โอเค
วันนี้ลาไปก่อนนะคะขอกิ้งกลับบ้านก่อน
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ